สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็ถ่ายทำที่ท่าเรือ มาแต่หาปลาพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ได้ปลาสักตัววันนี้ <laughs> เข้าบ้าน คลื่นก็เข้าในนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยโยงยางโยงยางหมดแล้ว คลื่นลม แข็งวันนี้ ลมแข็งดูเขาเย็บอวนกันอยู่ อวนมันขาดแต่ก็แต่งอวนเย็บอวนกัน แต่งอวนเย็บอวน เอาถึงท่าเรือแล้วจะเทียบเรือแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ธรรมชาติบ้านเรา ท่าเรือสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยท่าเรือเช้าเช้าวันเย็นอย่างนี้ก็เพื่อนมันออกมาหาตกเป็ดตกอะไรกัน ท่าเรือได้ปูได้ปลาไปกินกัน เออ ไปตก อะไร ท่าเรือ ท่องเที่ยวก็อยู่ตรงนี้ท่าเรือหาปลาก็อยู่ตรงนี้พี่น้องหาปูหาปลาท่าเรือจะไปท่องไปเที่ยวก็อยู่ตรงนี้กัน เอ่อท่าเรือจะไปกระบี่ไปภูเก็ตก็อยู่ตรงนี้ สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยวันเย็นๆออกมาเที่ยวกัน เออถ้านักท่องเที่ยวมาก็มีรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่า เออไปได้ทั่วเกาะยาวเลยพี่น้องเอ้ยนี่มา มาเที่ยวแล้วก็มาเช่ารถเครื่องหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ